สวัสดีค่ะ FC เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ 6 ปีในอิตาลีทำอะไรบ้างนะคะ แทบจะไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม3 ปีแรกนะคะ ไปแต่โรงเรียน คนที่นี่ไม่ใช้ภาษาอังกฤษทำให้เราต้องไปโรงเรียน พูดกับสามีรู้เรื่องคนเดียว นอกนั้นพูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง ก็จำเป็นต้องไปโรงเรียน อีกทั้งกฎหมายใหม่ของอิตาลี ทุกคนที่มาอาศัยอยู่ประเทศอิตาลีอย่างน้อยต้องรู้ภาษาอิตาลีขั้นพื้นฐาน คือต้องสื่อสารในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็ไปโรงเรียนนะ ตอนนั้นเรายังรอใบอนุญาตพำนัก ซึ่งยังไปไม่ได้ เราก็รอรอรอจนถึงเดือนธันวา เราไปเรียนสายกว่าคนอื่นๆเขาประมาณ2 เดือนนะคะ ไปถึงก็เจองานหนักเลย verbi ไม่เรียน A B C D เหมือนคนอื่นเขาเพราะเขาผ่านไปหมดแล้ว ก็โชคดีที่เรียนมาจากเมืองไทยบ้างพื้นฐาน A B C D วันเดือนปี นับหนึ่งให้ถึงพัน นี่คือพื้นฐานของทุกภาษาที่เราจะเรียน เพราะตอนเราไปเรียนภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันกับแอนดรูบิ๊กนะ ที่เอกมัยเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะ เรียนภาษาอังกฤษสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน เราก็เลยเอาพื้นฐานของภาษาอังกฤษที่เราเรียนมามาลำดับในการเรียนในภาษาอิตาลี ซึ่งเราเรียนมาจากเมืองไทยบ้าง ก็ทำให้เวลาไปเรียนเราก็ตามทันเพื่อน อาทิตย์แรกครูก็ให้เรียนตัวต่อตัว โชคดีที่ว่าครูของเราอ่ะ เป็นครูสอนอังกฤษอิตาเลียนนะ ก็เลยเข้าใจได้ง่ายขึ้น สอบอาทิตย์แรกผ่านฉลุยนะคะ เพราะสอบแค่วันเดือนปี วันจันทร์ภาษาอิตาลีว่าอะไร วันอังคารว่าอะไร ประมาณเนี้ยค่ะ ง่าย แล้วก็เธอเป็นใครมาจากไหนอะไรประมาณเนี้ย What your name ก็ come si chiama เราก็เขียนชื่อนามสกุลเราไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นคำ basic คำง่ายๆ คำกล่าวสวัสดีกัน Buongiorno come stai สวัสดีวันนี้เธอเป็นยังไง Di dove sei คุณเป็นใครมาจากไหน มันก็จะเป็นคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ อย่างน้อยเราได้พื้นฐานในชีวิตประจำวัน เราก็ทักทายกับชาวอิตาเลียนได้ คนอิตาเลียนน่ารักนะคะ เขาไม่รู้จักเราเขาก็ชาวเราหมดอะเราเดินไปโรงเรียนใหม่ๆเราก็งง เอ๊ะทำไมเขาสวัสดีฉันหมดทุกคน เราก็มาบอกสามี เออ darling ฉันเดินไปโรงเรียนทำไมทุกคนเขามาสวัสดีฉันหมดอะฉันไม่รู้จักพวกเขาเลยนะ มันเป็นอันตรายสำหรับฉันไหม คืออันนี้เรากลัวนะพูดตรงๆ เพราะเราไม่รู้จักเขาแล้วเขาก็มาทักเรานี่เออคือ มันเป็นมิตรหรือว่า ยังไงเราก็ไม่เข้าใจวัฒนธรรมเนาะเราเพิ่งมาอยู่ คือมาอยู่นะเราอยู่แต่ในบ้านนะเราไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ออกไปไหนตอนที่เราไป โรงเรียนแค่นั้น เพราะสามีตอนนั้นยังทำงานอยู่นะคะเราจะอยู่แต่ในบ้านมันเลยไม่มีสังคมไม่มีเพื่อน ไม่มีความรู้อะไรมากมาย ดูทีวีก็ ดูการ์ตูนเรียนภาษาอิตาลีก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง พอไปโรงเรียนมาก็รู้เรื่องทักทาย คนแถวบ้านเป็นภาษาอิตาเลียนได้ก็รู้สึกดีนะคะ พอ3 ปีให้หลังเนี่ยโคตรเก่งเลย เดินทางคนเดียวได้ทำงานเองได้หางานเองได้3 ปีให้หลังเราไม่เคยพึ่งสามีเลยเราพึ่งตัวเองตลอด เดินทางคนเดียวไม่ว่าไปโรมไปมิลานไปโตริโนไปฝรั่งเศสไปโมนาโค ทุกอย่างเราพึ่งตัวเอง3 ปีมานี่ไม่เคยขอเงินสามีเดินทางเองไปไหนเองทำงานเอง ภาษาอิตาลีเราอ่านออกเขียนได้หมดนะคะแต่เราพูดไม่เก่งพูดตรงๆนะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเราสื่อสารได้ในระดับหนึ่งนะ การทำงานอะ เราทำงานโรงแรมแม่บ้าน5 ดาว คือเราใช้ภาษาอังกฤษในการทำงาน ก็เลย ไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับการทำงานถ้าทำกับคนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษได้นะ เราก็ไม่เก่งนะภาษาอิตาลีแต่เราเรียนมาไอภาษาอังกฤษอะเราเรียนมาสำหรับ ภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็มี certificate จากเมืองไทยนะสำหรับเลเวลภาษาอังกฤษเนาะ แต่จะให้เราเป๊ะเวอร์เหมือน คนฝรั่งมันก็ไม่ใช่หรอกแต่เราสื่อสารสนทนารู้เรื่องนะคือโอเคแล้วก็เหมือนกับภาษาอิตาลีมันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เรานะคะมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบที่เราจะเป๊ะเวอร์เหมือน ถิ่นที่เรากำเนิดมาหรอกแต่เราก็ต้องเรียนรู้ต้องพยายามนะคะ ทุกวันนี้เราไปไหนมาไหนคนเดียวได้เราคิดว่าเราเก่ง เอาตัวเองรอดได้นี่แหละบางคนอยู่อิตาลีมา10 ปียังขึ้นรถเมล์ไม่เป็นขึ้นรถไฟไม่เป็นบางคนอยู่อิตาลีมา30 ปียังไม่เคยไปโรงเรียนเลย แต่พูดนี่เก่งมากแต่อ่านภาษาอิตาลีไม่ออกเขียนไม่เป็นน่ะคนเราอย่าไปดูถูกคนอื่นว่าโง่เรานี่โดนตลอด ว่าอยู่อิตาลีมา6 ปีโง่จังพูดอิตาลีไม่เป็น คุณเก่งค่ะคุณพูดได้หมดแต่คุณก็อ่านภาษาอิตาลีไม่ออกเขียนไม่เป็นน่ะอย่าดูถูกคนอื่นเขา คนเรามันเก่งกันคนละอย่างนะ ทุกวันนี้เราก็ยังหางานของเราตามปกตินะ ก็ยังสมัครไปเรื่อยๆรอการเรียกตัวรอการไปสัมภาษณ์รอการไปทดลองงาน เพราะว่าช่วงนี้เราจะระมัดระวังมากเกี่ยวกับสัญญางานถ้าสัญญางานไม่ถูกต้องตามที่คุยกันเราจะไม่เซ็นสัญญาเลยแล้วเราก็จะไม่ทำ ยิ่งถ้า เป็นเอเจนซี่ที่เอาเปรียบเรา เราจะไม่ทำเลยนะคะ อย่างเคยไปสัมภาษณ์งานเขาบอกเงินเดือน 1,360 แต่เขาจะจ่ายเราแค่ 760 ที่เหลือคือเอเจนซี่จะหักเงินเราไป เราไม่ทำค่ะ เราไปทำให้เขาเอาเงินเราทำไม บางเอเจนซี่เขาเก็บเราแค่เหมือนว่า ค่าหัว เก็บแค่ครั้งเดียวจบ อย่างคราวก่อนน่ะ เราเสียแค่ 30 ยูโร แล้วเราก็ได้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่า ได้งานที่คุ้มค่ามันก็โอเค แต่ถ้างานที่เขาจะมากินเงินเดือนเราทุกเดือนนี่ เราจะไม่ทำนะ เราจะไปทำงานเพื่อคนอื่นทำไมอะทำเพื่อตัวเองก็หนักพอแล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งในการทำงานอ่ะ อ่านสัญญาให้รอบคอบ คุยกับ manager ให้ละเอียดเรื่องงาน ใครจะว่าเลือกงานก็บอกตรงๆนะคะ ว่าที่เราเลือกเพราะว่าเราเป็นคนทำงาน การทำงานในอิตาลีมันหนัก หนักมาก เวลากินข้าวก็ไม่มี เราต้องสู้กับ งานที่มันรัดตัว ต้องทันเวลา เพราะฉะนั้นเราก็สู้ต่อไปค่ะ ไม่มีอะไรที่ทำให้เราย่อท้อ เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง ว่างแล้ววิ่งขึ้นรถไฟ ไปกินกาแฟกันจ้ะ มา